Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่งนะครับรุ่งเรืองลำปางนะครับ สาขาเชียงใหม่นะครับ ก็เป็นขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นนะครับ อยู่ตรงบริเวณถนน มหิดลนะครับ อยู่ถนนมหิดลนะครับ ก็เข้ามาจาก ทางนี้นะครับ ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ของ เส้นมหิดลนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เราก็ เอารถมาแวะล้างอัฐินะครับ แล้วก็แวะเข้ามา ลองกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนี้นะครับ ได้ยินข่าวมาว่าอร่อยนะครับ
ทำไมไม่ใส่น้ำมา
อันนี้ก็เป็นเกาเหลา หมู รวมหมูใช่ไหม
อืม
เกาเหลานะครับ เกาเหลาข้าวเปล่ารวมหมู อันนี้รู้จักไหมถั่วงอก เกาเหลารวมเนื้อ